เห็นบอกว่ามีคนบอกว่า ให้เรียงอันนี้ ตามรางรถไฟ โอเค เรียงไว้นะเดี๋ยวนะ อันนี้มันสุดแค่นี้นะ อันนี้มันจะมีอันที่หลอกๆมาอันหนึ่ง อันนี้แปลหลอกเหรอ นี่ผมไม่รู้นะฮะ อืม อ๋อนารุโฮโดเนะ อันนี้ก็คืออันหลอกใช่ไหม ไอ้รางรถไฟเนี่ยก็คือ ยังไงก็ได้ถูกไหม อ่าอ่า โอเค อันนี้มันอันหลอกใช่ไหม โอเค ยังไงต่อ อืม มันต้องสุดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ อืม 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 มันจะมีอันหลอกอันหนึ่งใช่ไหมก็คืออันนี้ถูกปะ อันหนึ่งก็คืออันที่มันหลอกไว้ถูกไหม อ่า อืม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไป ปักไปไหนไปด้านหลังเหรอ อืม อันนี้ยากจริงครับ อืม อ่าเดี๋ยวนะ รางรถไฟ มาแล้วหนึ่ง มันต้องมาตรงนี้ใช่ไหม โอ้ชอบไปกดเลข G ตลอดเลยอะ อืม เดี๋ยวนะ เอ่อปั๊บปึ๊บ มันก็มาได้ไหมเหรอสายไฟมันอยู่ข้างล่าง ผมว่า อืม อันเนี้ยเป็นตัวหลอกชัวร์ แล้วไงต่อ มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันต้องทำไงอ่า ก็ยังไม่เข้าใจนะ ก็ลองทำตามที่เข้าใจแล้วนะ ก็คือ แปะตามรางใช่ไหมตรงนี้มีแอ่งน้ำ มีแอ่งน้ำแล้วไง อืม อืม ตรงนี้น่าจะเป็นอันหลอกนะครับ จากนั้นก็ อันเนี้ยคือมัน มันเชื่อมได้ แต่ตรงเนี้ยมันไม่เชื่อมใช่ไหม อืม ก็ทำตามทฤษฎีทุกอย่างแล้วนะ อ๋อ ขาดอันหนึ่ง อืม ตรงนี้ไม่ใช่แน่นอนนะ ปล่อยไว้แล้วกัน โอ้ <laughs> โอ้ โอเค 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 เป็นแล้วครับ เป็นแล้วครับ ใช้เวลานานมาก
見切りました。
อย่าได้หวัง อย่าได้แอม อย่าได้มา ดูนการแถวนี้ ตราบใดที่ฉันยังมีก้านอยู่อยู่นายก็ไม่ได้แตะฉันหรอก โอ้โห พัซเซิลเต็มเลยครับ เต็มเลย เต็มเลย
ついていきます。
นะ ตรงนี้จะมีแอ่งน้ำ แสดงว่าเราต้องรดน้ำอีกรอบ พอดีว่ามีคนสปอยผมมาแล้วไง คือผมยังไม่ได้ไปดูแนวไหนทำเลยนะ ตอนนี้ ใช้เวลาอยู่นานนาน โอเคครับ แสดงว่าลดน้ำลง เพราะว่า อืม เดี๋ยวนะ มองผมมองก่อน หืม โอ้มีสถานที่ลับด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายเก็บหลักฐานที่หลังกันนะฮะ <coughs> โอเค ตรงนี้ ตรงนี้จะไปไหน ซีรีส์ ซีรีส์ ซีรีส์ไม่ไปตรงนู้นเหรอ อ๋อ ซีรีส์อ้อม ซีรีส์อ้อม ทางตรงมันจะใกล้เกินไปใช่ไหม ก็เลยอ้อมนิดนึง เข้าใจได้ ตรงนี้ยากกว่าเดิมแล้วมันเนี่ย ผมรับประกันได้ว่ามันยากกว่าเดิมแน่นอนฮะ ก่อนอื่นก็มาตรงนี้ก่อนนะ นี่ผมเอาอัคคีภัยมาด้วย มอนเตอร์มาเกิดอะไรตอนนี้พอดีนะ น่ารำคาญเนาะ
吸引テスト開始。距離確認。無双。
ที่หลังก็อย่ามาเลือกเกิดตรงนี้แล้วกัน รำคาญ ยิ่งเป็นคนรำคาญอะไรง่ายด้วย ต่อไป จุดไฟตรงไหนต่อ ตรงนี้อ่ะ ไง อ๋อ เดี๋ยวตรงกลาง หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า puzzle โอเคครับ ตรงนี้ puzzle อีกรอบ เพราะว่าไฟผมจุดได้ เดี๋ยวนะ มันออกเป็นแนว เดี๋ยวนะ มีทั้งหมด ออกเป็นแนว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน มีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าจะตามเป็นรูปดาวเหรอ แต่มันทำยากนะครับ สอง สาม สี่ ห้า โอเค ดับหมดแสดงว่าจริง ชัวร์ครับ puzzle อีกรอบ เดี๋ยว ขอสำรวจก่อนนะครับ ขี้เกียจทำครับ ไม่ใช่เลย รำคาญ โอเค ซีรีส์อยู่ตรงนี้ฮะ โอเค เอ่อท่านไรเดนโชกุน มาดีกว่า โอ้ยผมคัน ผมคันตีนนะตอนนี้ ยุงกัด ยุงกัดได้ถูกจุดทุกครั้งฮะ ยุงบ้านผม โอเค อืม ลดระดับน้ำครับ ใครวะ ไม่รู้จักเว้ย คนไหนที่ผมไม่รู้จักไม่ต้องเข้าเลยครับโลกผมอะ
主湯の夢に過ぎません。
ผมว่าผมจะเคยตั้งค่าไม่อนุญาตแล้วนะ ไม่ให้เข้าร่วมแล้วกัน อ่ะ ผมว่าผมปิดโลกเลยอะ เพราะว่า ผมรำคาญเนาะ ชอบมาขอเข้าโลก
吸引テスト開始。逃げ道はあります。岩王帝君のために。よいしょ。
ล้มไปซะล้มไปซะ ล้มไปซะ ล้มไปซะ อืม อักอัคคีภัย โนบัฟนะฮะบอกเลย ดับผมแล้วใครเขาบัฟกัน ว่าตรงนี้มันตรงมา อืม โอเค ข้างบนอันหนึ่ง ข้างบนมีสมบัติเหรอเนี่ย น้องน้องน้อง โอ้ แล้ว puzzle มันอย่างเยอะเลยนะครับคุณ ใช่ว่าผมจะทำไม่ได้นะ แต่มันแต่รอบนี้มันยากจริงครับ
受け取り私には無用の長物です。
อืม ผมต้องกินขนมไปด้วยนะ
やっ。
อืม ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ทางมันขาด ผมว่ามันต้องเชื่อมกันชัวร์ ใช่ไหม เดาว่างั้นนะ เพราะว่าตรงนี้มัน มันขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อ่ะ คิดแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ขึ้นไปข้างบน เรามองตรงจุดนู้นนะ มองจุดที่มันขึ้นมา มันขึ้นมาตรงไหน ไม่ติดใช่ไหม แสดงว่าขึ้นมา เออ เดี๋ยวนะ มันขึ้นมาตรงไหน ขึ้นได้นี่หว่าตรงนี้ ดูก่อนว่ามันขึ้นตรงไหน ผมอยากเปรียบเทียบไงว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ อืม โอเค เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้ว่ะ อ่า เป็นนะ เป็นนะ เป็น ทำตามผมก็ได้ฮะ ไว เดี๋ยว เหลือไอ้ตรงนั้นที่ยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันยังยากไปฮะ ผมยังคิดไม่ออกว่ามันควรจะเป็นยังไงนะ อือหือ อื้อหือ ตรงนี้มีแก้ให้น้ำลดอีกแน่นอนฮะ อันนี้น่าจะเป็นของอัพพัสดุตัวละครแน่นอน ยังไงก็ต้องใช่อะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วตรงนี้อย่างเยอะเลยฮะ มา วิธีเดิมครับ ก็คือสุโคต
お触り禁止。
มา
見切りました。はち式ユニット。ついていきます。
โอเค โอเค สวย จริง อร่อย ตัวใน PlayStation ก็มาแล้วนะฮะ ตัวละครเนี้ยฮะ อ่า อร่อย อร่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ แต่ผมไม่ปั้นนะว่าผมมีกั้นอยู่เป็น ดี พี เอส อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะฮะ เป็นตัวละครฟรีนะครับผม เสียงมากมาดู
私たちの助けを必要としている人がいる。
โอเค ยังกับแรปนะฮะ โอเค อันนี้หนึ่งอันอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่ฉันมาไกลมากเลยเนี่ย มาไกลมากๆ ขอขึ้นไปดูด้านบนหน่อยนะครับ ว่ามีอะไร อืม ก่อนอื่น ก่อนจะขึ้นขึ้นไปข้างบนเราก็ต้องเก็บก่อนเนาะ โอเค หนึ่งในสิ่งที่เราเก็บสำเร็จ โอ้โห โอ้นี่เราข้ามน้ำข้ามภูเขามาถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะ ถึงเกาะนี้ได้ไงวะเนี่ย สุดยอดนะฮะ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยแล้วกันนะฮะ
よいしょ。
นี่คือ puzzle นะฮะ puzzle เฮ้ย สวัสดี ตัวละครใหม่
吸引テスト開始。ろくさんゼロはち式ユニット。よいしょ。裁きの雷。
แพ้ธาตุลมนะพวกนี้ ดูเหมือนว่าจะแพ้การรวบบอลนะฮะ โอ้
吸引テスト開始。
มันต้องได้ใช้แน่นอนนะฮะ เอ่อ ของไว้ครับฮะ อันนี้เหรอ เปิดได้
ついていきます。
อ๋อ
次の仕事。
โอเค ลิงก์กัน ลิงก์กัน ไม่มีตัวฮิวมันก็งี้นะฮะ ไม่มีตัวฮิวมันก็ต้องลำบากฝืนทนหน่อย อืม ได้มาหกเองฮะ ได้เวลาไปต่อแล้วครับผม ตรงนี้เราก็สำรวจเสร็จแล้ว
ついて
แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ทางผ่านครับ ทางผ่านที่แท้จริงคือตรงนี้ครับ และการที่จะมาตรงนี้ได้นั้น ผมว่า อ่า ทางเดียวที่จะไปได้ก็คือการแก้ puzzle ตรงนู้นแน่นอนครับ ตรงที่มันเป็นไฟครับ มันจะอยู่ด้านบนนะ ไออิเล็กโตรแกรมอะ ว่าชัวร์ครับ อาจจะเป็นตรงนี้ แต่ผมยังไม่เข้าใจ puzzle ตรงนี้สิ อ่ะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นหัวนะครับ อันนี้เป็นท้าย อันนี้เป็นท้ายอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่นะครับ มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันต้องมีอะไรที่มันเป็นไกด์บอกเราได้ใช่ไหมครับ อืม ผมก็หวังว่างั้น มันไม่มีดิ ตรงนี้ไปต่อยากนิดนึงนะครับผม อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ติดนะ หนึ่งนะ หนึ่งแล้วมาสอง สองแล้วมา สาม สามมาสี่ สี่แล้วมาห้า ไม่ติดนะ อืม มันยังไงกันแน่นะ อืม มันไม่มีคำบอกใบ้อะ เอ้า เอ้า
クレ、また新しい宝物を見つけたよ。
เอ้า ถูกเฉย งงเด็ก ไม่ใช่อันนี้ครับ โอเค จังว่าอันนี้แค่ อ่า puzzle ปลดกล่องเฉยๆ ถ้าไม่ใช่อันนี้แล้วอันไหนวะ อันนี้กลับไปทางเดิม ไม่ใช่แน่นอน
だっただ。
มันต้องมีทางไปครับ ผมเดาไว้งั้นนะ อ๋อ อ๋อ ทำให้ลูกดาวบน ว่า ไข่มุกที่เหมือนดวงดาวหาจากไหนวะ เดี๋ยวนะผมขอ แคปก่อน หนึ่งสองสาม <coughs> อ๋อใครนินทาวะเนี่ย ยอดว่ะ นินทาอะไรขนาดนั้น อ่า น้ำมันไม่ลดเหรอครับคุณ มันต้องมีวิธีทำให้น้ำลดใช่ไหม
逃げ道はありません。
ไม่ใช่หรอ ไอ้นกฮูกเนี่ย มันใช้นี้ไม่ได้ใช่ไหม เลนส์พิเศษมันส่องได้แค่เฉพาะจิ้งจอกใช่ปะ รูปปั้นจิ้งจอกอ่ะถูก เพื่ออะไรวะ เออ นั่นสิเพื่ออะไรวะ อืม อืม มีทางลงไปครับ แต่ว่ามันยังไปไม่ได้ อ่า ตรงนี้ยากจังเลย อืม นั่นดิผม ผมคิดไม่ออกอะตอนนี้ นึกไม่ออกด้วยว่ามันไปไหนต่อได้ นี่ก็ ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะ เราค้างกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ผม ผมยังไม่เคลียร์กับตรงนี้อ่ะ ยังไม่เคลียร์อะไรหลายๆอย่างเลย เอ้ยผม ผมพลาดอะไรไปวะ เดี๋ยวผมขอดูให้ดีก่อนนะ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้
裁きの雷。はっ。せっ。せい。はっ。ふっ。
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม ก็ไม่ใช่อยู่ดี เอ๊ะ เราขาดตกบกพร่องตรงไหนไปวะ ก็น่าจะเก็บไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม ว้าวคิดไม่ออกเว้ย ยากตรงนี้ยากอยู่นะ เออผมคิดไม่ออกว่ะคุณ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้อย่างผม see you next time ครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่ไหวว่ะ